ควักครับผมควักมีควักแน่วันนี้
สวยไม่แพ้กันเลย
ครับผม
อ่ะขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญนะทางทางเอาทางไหนก่อนดีคะทางฝ่ายเจ้าบ่าวหรือทางฝ่ายเจ้าสาวก่อนดีคะ
เอาตอนนี้กำลังเจรจากัน
อ่ะเป็นเจ้าสาวก่อนละกันนะทางฝ่ายฝ่ายเจ้าบ่าวเสนอมานะอ่ะคุณพ่อก่อนละกันนะคะ พร้อมไหมคะคุณพ่อคะ พูดขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะ
ครับผม
เป็นไง เอฟ ซี มาเต็มเลยนะคะคุณพ่อกับคุณแม่ อ่ะเรียนเชิญคุณพ่อก่อนไหมคะคุณแม่
นึกว่าจะให้ร้องเพลง
อ่ะคุณแม่นะคะคุณแม่ก่อนนะคะ
ค่ะขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มา ร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวในวันนี้ ขอขอบคุณมากค่ะ
คุณแม่อายนะคะคุณแม่เป็นคนขี้อายนะคะ อ่ะต่อไปคุณพ่อนะคะ
ขอขอบคุณมากนะครับ เพื่อนเพื่อนๆและก็พี่ๆทุกๆคนในมาวันนี้ ผม ขอขอบคุณสำหรับเด็กสองคนนี้ที่วันนี้ มีงานดี แต่ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งขอบคุณมากครับ
เกลียวกราวกันเลยทีเดียวนะคะอ้าวไปทางพี่แฮกมั่งนะคะ
มา มาทางผมบ้างแล้วกัน นะครับผม
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เกี่ยงกันแล้วนะคะไม่เป็นไรค่ะ
ฮัลโหล ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ ขอบคุณจริงๆครับ
อ่าขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคะ ต่อไปคุณแม่ค่ะ คุณคุณแม่พูดแล้วใช่ไหมคะ
พูดแล้วแต่ไม่ได้ยิน
อ๋อคุณแม่คุณแม่พูดในใจด้วยนะ ค่ะแล้วต่อไปนะ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าคะพี่แฮก เหมือนจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าคะ
ซึซึ
อ่ะช่วงนี้นะคะขออนุญาตนะคะได้เจอคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ
พักผ่อนนะครับผม
ได้พักผ่อนกับท่านแขกผู้มีเกียรติด้านล่างขอบพระคุณด้วยนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะยังไม่จบแค่นี้นะคะพี่แฮก
มีอะไรต่อเออ
เรายังเหลืออีกสองคน
ใคร
หนึ่งคู่ไม่ใช่เราหรอก
อ๋อ
อยู่ตรงนี้แหละ นี่แหละเอาใครก่อนดีคะพี่แฮก
นี่ฮะ หนุ่มหล่อสาวสวย
เอาค่ะโอ้โหเป็นไง
ประจำวันนี้
อันนี้ไม่เกี่ยงกันเลยนะคะเจ้าสาวบอกไม่เกี่ยงกันเลยนะคะ
เอออย่างนี้อย่างนี้เจ้าเจ้าบ่าวก็อย่างนี้อย่างนี้
เอ อเอาสิทีนี้เอายังไงดีคะ ปล่อยยิงฉุบด้วยเจ้าบ่าวบอกปล่อยยิงฉุบเอาไหมคะปล่อยยิงฉุบไหมคะ ไหวไหมคะเจ้าสาวสู้ไหมคะ เออเออเอาสิ สู้ไหมคะ อ่ะเจ้าบ่าวก่อนละกันนะเป็นสุภาพบุรุษนะ
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับที่มาในวันนี้ ขอบคุณครับ
สั้นๆแต่ได้ใจความนะ เจ้าสาวมาเขินเลย ปลื้มนะคะปลื้มดีใจ
ขอบคุณแขกที่มาในงานวันนี้ด้วยค่ะ
อ่าเอาปรบมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ด้านหลังว่ายังไงนะคะได้ยินแว่วๆมาว่า เขาบอกให้หอมแก้ม เอาไงดีคะพี่แฮก ตากล้องก็มีพร้อมแล้วด้วยอ่ะพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ เอาใครก่อนดีเอาใครก่อนดีคะ เจ้าบ่าวเอาเจ้าบ่าวก่อนนะเจ้าบ่าวพร้อมไหมคะ
เจ้าบ่าว ไม่ไม่ต้องอายนะไม่ต้องอายคนเยอะแยะเลย
เจ้าบ่าวบอกยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี พร้อมไหมคะ อ่ะช่วยกันนับหน่อย หนึ่ง สอง ยัง โอ้โหรีบจังเลย
ไม่ได้แล้วไม่ได้
เจ้าบ่าวรีบเจ้าบ่าวรีบอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพร้อมไหมคะ
อ่ะแช่ไว้นะแช่ไว้นะแช่ไว้นะ
เอาเอาแบบแช่ๆเลยนะสักครึ่งชั่วโมงโอเคไหมคะ
ครับแช่ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไม่ทันโอเค
อ่ะหนึ่ง สอง สาม
อาค้างหน่อยค้าง
น่าอิจฉาจริงๆทันไหมคะชัดหรือเปล่าคะ
ทันไหมครับกล้องทันไหม โอเค
ไม่ทันขออีกรอบหนึ่งตากล้องบอกไม่ทันนะอ่ะอีกรอบหนึ่งหนึ่ง
ไม่ทันเอาอีก
สอง สาม เป็นภาพที่หาดูได้ยากด้วยนะอ่ะต่อไปฝ่ายเจ้าสาวมั่งเพื่อไม่ให้เป็นการเอาเปรียบเสียเปรียบอ่า
โอเคแล้ว
พร้อมไหมคะเจ้าสาว วันนี้เจ้าสาวมาเขินด้วยนะ อ่ะหนึ่ง สอง เอ้ยเจ้าสาวไม่เล่น
โอ้นิ่งนิ่ง <laughs> นิ่ง
วันนี้เจ้าสาวไม่เล่นอ่ะหนึ่งสองสาม อื
โอ้
มน่ารักที่สุดเลยนะ
ทักว่า ไม่ทัน
ไม่ทันอีกรอบเลยเหรอฮะอ่ะหนึ่ง
ไม่ทันอีกครั้ง เอาเอาเอาแช่ไว้แช่ไว้แช่
สอง สาม โอ้
โอเคนะครับผม
แช่ไหมคะโอเคผ่านนะขอเสียงปรบมือเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณครับผม
อ่ะขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะลงรับแขกด้านล่างนะคะขอบพระคุณด้วยนะคะ
ครับผมกราบขอบพระคุณแขกทุกท่านที่มาในงานนะฮะ
ค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะ พวกเราสองคนนะ
ครับผมจำเป็น
พูดจาไม่สุภาพนะคะเพราะว่าเป็นพิธีกรจำเป็นด้วยนะ ค่ะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะท่านเจ้าภาพนะคะที่ไว้วางใจนะทีมงานทีมงานพวกเรานะ
ครับผม อ่าฮะ
ที่มาใช้ ในงานวัน